ครับเจ้าของยี่สิบล้านกำแพงเพชรนะครับที่ขายไปเมื่อไม่กี่วัน <laughs> วันนี้มาถึงชุมพรครับนะมาดูโอชี โอชีหางดำนะครับนี่ครับนี่ของน้องเจนะครับ ดูครับนี่โอชีทั้งนั้นนะครับ โอชีหางดำนะครับ โอชีนะครับ ส่วนใหญ่แล้วต้นเนี่ยครับกิ่งกระโดงจะหายากแบบนี้นะแบบนี้นี่นี่กิ่งกระโดงนะครับกิ่งกระโดงมันจะเป็นต้นที่เป็นเขาเรียกว่ากิ่งแพนกิ่งหางไก่นะกิ่งข้าง นะครับดูลักษณะนะครับ หายากครับต้นแบบนี้ กิ่งกระโดง ดูลักษณะนะครับ เยอะมากครับอ่านี่เฉพาะโอชีนะครับ
แปดร้อยแปดร้อย
น้องแกโอชีเบอร์
เบอร์สิบครับ
มาถึงเบอร์สิบเบอร์โทรศัพท์
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
แปดเจ็ดสี่
แปดเจ็ดสี่
สองหกห้าเก้า
สองหกห้าเก้าครับติดต่อสอบถามน้องเจได้นะครับอายุมากครับนี่ที่นี่นะครับ เฉพาะทั้งมีทุกสายพันธุ์นะครับทุกสายพันธุ์นะครับ มากนะครับนี่เสี่ยใหญ่ครับกำแพงมาเหมา สามพันต้นนะครับนี่เอาสามพันต้นนะครับ ครับ วันนี้วันที่ สิบสามนะครับเดือนหก ครับจองครับ เอากี่พันครับ น้องเจมีเยอะนะครับมีทุกสายพันธุ์นะที่จะเอานะครับผม เนี่ยทุเรียนถ้าปลูกปลูกอย่างนี้นะครับ ใบอย่างนี้ใบแก่นะครับต้องเอาอย่างนี้นะ อย่าเอาไปปลูกใบเพสลาดนะครับต้องเอาใบแก่แบบต้นนี้นะต้นนี้ถ้าเราไปปลูกปุ๊บนะมันจะใหญ่เลยนะครับเนี่ย
แล้วอย่างนี้ปลูกได้ไหม
ปลูกได้เลยนะครับยังยังยังอ่ายังเป็นอย่างนี้ครับแต่อย่าเอาแบบแบบที่ว่ามันมันอ่อนนะ
ปลูกได้เลยนะ อย่างนี้ใบเพชรสลัด
อ่า อ่าใบเพสลาดนะครับใบอย่างนี้ไม่แนะนำนี่นี่อย่างนี้ครับ
ครับอย่างนี้ไม่แนะนำนะ
นี่ครับ ใช่ครับ นี่ใบอ่อนอย่างนี้ครับที่เอาทุเรียนปลูกนะครับอย่าเอาแบบนี้
ครับ
นะครับ อันนี้ก็ยังพอไหว อันนี้ใบเริ่มแก่แล้วนะครับนี่แบบนี้ดีมากเลยนะ การเอาทุเรียนปลูกครับอย่าเอาใบอ่อน นะครับ ครับผม
ต้นแข็งนะ
ต้นคือดังนี้ครับใบไม่ไม่มันดำไม่แรงนะ เพราะว่าได้แดดนะครับแต่ว่าถ้าเราเอาอยู่ที่ใบเขียวใบสวยก็พอไปเจอแดดมันจะเหี่ยวนะครับใบมันจะ เปลี่ยนแปลงทันทีแต่อันนี้มันได้แดดนะครับนะได้แดด มันจะ ไปปลูกแล้วมันจะไม่เหี่ยวนะครับถ้าแต่ว่าถ้าไม่อดน้ำนะ <laughs> ครับผม